วันนี้เราจะมาฮะรีวิวให้คุณดูตัวอุลตร้าแมนสูตรสีไทย
อุลตร้าแมนสุด ซีไทย
ส่วนแขนนะครับ ดูข้อศอก
อาจ้ะโอ
โอ้โห
้
ข้อเข่า
มีกี่ข้อ
กับหน้าแข้ง1จังหวะ2 พับได้สุดครับ
โอ้
เฮ้ยคุณแมนผมว่าตรงนี้สวย
อา ใช่
ถ้าเป็นท่าบินล่ะ เอาแขนไป
มานั้น อา
ยกหัวขึ้น
ครับโอ้กำลังสวยเลย
โอเค ท่าบินเนี่ยทำได้สวย พุ่งไปด้านหน้าเป็นไงนี่
สวยอยู่สวยอยู่
ชวัส
อา
นี่เสียง ultraman เก่าคราวนี้เราลองมาเปลี่ยนมือกันดูบ้างนะครับ
ครับ
เดือยยาวคือเป็นเดือย
ไม่หักง่าย อา
อันนี้นะฮะ คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณไปกำตรงนี้เจ็บ จอมกำนี้เจ็บพยายามจับตรงนี้ไว้ครับ
อา อา ตัวนี้เป็นแผงสี
แล้วเสียบ ใช่เพราะว่ามันเสียบเป็นแกนได้เลยแหละจริงๆก็คือเป็นท่ายิงแสง
อะฮะครับ
ultraman อยู่แล้วนะ แต่ว่าดูแล้วอ่ะ
อา ครับ
ไม่น่านาน
อืม
เนี่ยค่อนข้าง balance ยาก
อะฮะ
อ่ะเนี่ยครับผม
ก็ อา
อยู่ได้แต่ไม่แนะนำเลยเพราะว่าผมว่าสะกิดนิดเดียวจะล้ม
อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
พบกับพวกเราสองสหาย
สองสหายสายของเล
สายของเล่
น
น สวัสดีพี่แมนครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
มาพบกันทาง PowerUp Channel ครับ
ครับ
สองสหายกลับมาแล้วครับผม
ครับผม
เต็มหน้าอีกแล้วครับ
ครับ
ของวาวาวแวบๆสีเงินนะฮะ
อลังการเหลือเกิน
วันนี้เราเอาของ1:6มาให้ชมกันอีกแล้วครับผมซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะฮะในส่วนหนึ่งก็คือเป็น
ครับ อา
ultraman suit ครับผม
อะฮะ
ซึ่งตอนนั้นเรารีวิวไปเป็นเทปแรกๆของช่องของเราเลยนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้กลับมาอีกครั้งครับเพราะว่ามีอัปเดตของตัวล่าสุดมาซึ่ง
อา
มีความน่าสนใจที่จะมาพูดคุยแล้วก็เล่นให้ดูกันครับผม
ครับ อะฮะ
วันนี้เราจะมาฮะรีวิวให้คุณดูตัวอุลตร้าแมนสูตรสีไทย
อุลตร้าแมนสุด ซีไทย
อย่าเพิ่งสับสนนะฮะเห็นเอามาเยอะๆอย่างเงี้ยแค่มาแบบเป็น
ครับ
background ประกอบฉากเดี๋ยวยกออกไปก่อนเพราะว่าที่เอามาให้ดูส่วนใหญ่นี่เป็น
<laughs> อา
สูทที่เป็นชุดแบบ ultraman
อะฮะ
นะฮะเราเดี๋ยวจะมาเทียบกันให้ดูว่าพัฒนาการแต่ละชิ้นเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างนะครับแต่เราขอมาเริ่มที่พระเอกของเราก่อนนะครับ
ครับ ครับ
มาดูที่ตัวนี้ฮะนี่ผมเอาท่ายิงแสงมาให้ดูนะ
อา
ซึ่งให้เห็นว่าเขาขยับ action ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น
ตัวนี้ยี่ห้ออะไรนะครับผม
threezero ครับผมมาอีกแล้วนะฮะ
อา
ให้ดูฮะตอนนี้ตาติดไฟอยู่เห็นไหมฮะ
อะฮะ
ตามีไฟอยู่
สว่างอยู่
ซึ่งผมบอกว่าเนี่ยแหละคือตัวปัญหาของชุดนี้เลย
อืม
แต่จะเป็นปัญหายังไงเดี๋ยว
ครับมา
มาเล่า
มาเล่ากัน
ให้ฟังกันนะครับมาดูรูปร่างโดยรวมแล้วก็จุดขยับกันก่อนครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าthreezero เนี่ยราคามันไม่แพงฮะเพราะจากที่เราซื้อมาตั้งแต่ตอนแรกมัน
อะฮะ
4,000 กว่าบาท
อา
ถ้าคุณซื้อตัวของบันไดที่เป็น SSF นะฮะมันก็อยู่
อะฮะ
2,000 กว่าหรือถ้าเป็นตัวพิเศษอะ
อา
ที่เป็นพรีเมียมบันไดหรือทำอาชีพเว็บช็อปอย่างเงี้ยมันก็จะไต่ขึ้นไป
ครับ
2,000 ปลายถึง 3,000 กว่า
อา
ผมคิดว่าสำหรับผมเพิ่มเงินอีกนิดนึง เล่น1:6 ใหญ่ๆ
อา
สบายใจไปเลยแล้วมีข้อจุดเด่นอะไรฮะที่มันมีมาตลอดก็คือขาตรงนี้ครับ
อะฮะ
อันนี้เป็น die cast
ครับ
เหล็กหนักๆเลยเพราะฉะนั้นมันจะยืนได้มั่นคงนะฮะแล้วก็ยิ่งทำตัวใหญ่เป็น1:6เนี่ยรูปร่างอะฮะ
อา ใช่ ครับ
ผมว่ามันสวยอะ เห็นไหม มันแบบดูเต็มไม้เต็มมือโชว์ได้ดีนะครับและสำคัญการขยับนะฮะมาดูส่วนแขนก่อนละกัน
ครับ อะฮะ
นะครับเห็นไหมเนี่ยตาไฟดับไปละ
อา <chuckles>
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ
ครับ
ส่วนแขนนะครับดูข้อศอก
อะจ๊ะโอ
โอ้โห้ ดีเหมือนเดิมแล้วก็
ครับ
เห็นเขาดีไซน์ไอ้ตรงจุด
จุดเชื่อม
ขยับจุดเชื่อมต่อนี่ไหมฮะ
อะฮะ
มันเนียนอ่ะ
เฮ้ยซ่อนดี
เนี่ยเห็นไหมพอมัน
ซ่อนดีซ่อนดี
เป็นอย่างเงี้ย
อะฮะ
มันเป็นชิ้นที่ไม่ดูเหมือนไม่เป็นข้อต่ออ่ะ
อะฮะใช่
มันเนียนนะแล้วก็สีสวย
ใช่สีเป็นสีเดียวกับตัวแขนของสองข้างของเขาเลย
นะ ใช่ส่วนหัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาก้มด้านหน้ามา
ครับ อืมก็
ก้มระดับนี้
ชิดคอคอชิด
ใช้คอชิดแล้วก็ถ้าเงย
อา
ก็ได้ประมาณนี้
ครับก็จะบินได้อยู่เนาะ
นะครับ ทำท่าบินได้อยู่อันนี้ผมดูนะนี่เป็นนี้นะ
อา อะฮะ
คอกดใหม่ได้ไหมไม่ได้ละคือคอได้แค่นี้มันจะขยับเป็นขยับหัวแทนแล้วนะ
อะฮะ ครับ
แต่ก็ถือว่าขยับได้เยอะนะ
อะฮะ
นะครับเมื่อกี้ขยับคอไปแล้วตัวมาด้วยเลยเห็นไหม
อา
เดี๋ยวมาดูตัวกันนะฮะ มาดูก้มหน้าก่อน
มีกี่จังหวะ อา
3 จังหวะครับ
โอ้เยอะ
และก้มได้เยอะ
ใช่แล้วชิ้นท้องสวยด้วยนะเวลาก้ม
นะชิ้นท้องเวลาก้มอ่ะ
เออเก็บรายละเอียดดี
เขาดีไซน์เป็นเกราะแต่เหมือนเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะแบบดูค่อนข้างดีเลยสวยดี
เออ ครับใช่
นะฮะ อันนี้คือถ้าทำท่าแบบ สู้อ่ะตั้งท่าสู้น่าจะสวยเดี๋ยว
อา ใช่ อาเดี๋ยวลองทำครับ
ลองทำให้ดูแต่มาดูตรงกระดูกสันหลังกันบ้างครับด้านหลังเนี่ยเวลาอันนี้คือตอนที่งออยู่นะ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่งอล่ะยืดอันนี้ยืดตรงขึ้นมาใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้แต่คราวนี้ลองดูว่าเอ็นไปข้างหลังได้ขนาดไหน
อ๋อ
ก็ได้ประมาณนึงแต่ไม่เท่าไม่ก็จริงว่าเท่าคนน่าจะเท่าคนจริงนะ
ประมาณหนึ่ง อาประมาณ
ประมาณนั้นน่ะก็คือ เอ็นไปได้นิดนึงแต่ไม่ใช่ไม่ได้
อะฮะ
พับมาได้มากเท่ากับข้างหน้านะครับ
ใช่
นะ
เน้นการพับหน้ามากกว่า
เน้นการพับหน้าด้านหน้ามากกว่ามาดูครับส่วน
อะฮะ
ขากันบ้างนะครับ
ครับ
ส่วนขาเนี่ยขอยกดูก่อนแล้วกันนะว่ายกมาได้ขนาดไหนนะฮะ
อา
ยก90ได้
ครับ
แต่ว่าเฮ้ยก็ไม่ล้างนะตรงนี้ก็เหมือนกับ
ก็จะ
ตอนแรกชิ้นมันจะล้างชิ้นยางขึ้นมาแต่ว่ามันเฉียดชิ้นยางพอดี
อา ครับ
เสียดสีนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้มีปัญหาคือแสดงว่าเตะขึ้นมาขนาดนี้ได้
อา
ส่วนสำคัญนะข้อเข่า
มีกี่ข้อ
กับหน้าแข้ง1จังหวะ2 พับได้สุดครับ
โอ้
เฮ้ยคุณแมนผมว่าตรงนี้สวย
อาใช่ เอออันเนี้ยเขาทำ detail มาให้
พวก detail ข้อต่อเนี่ยเขาทำดีคือมันไม่เห็นเป็นข้อต่อแบบ
อา อา
ชัดชัดด้วยมันเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าตรงนี้มีข้อดีของรู้สึกว่ามันแข็งแรงอ่ะ
อา
ฮะเรียกว่าตรงนี้ที่บอกคือเป็นเหล็กเป็น die-cast อยู่นะครับ
อา ครับ
ข้อเท้าล่ะ ตรงนี้
อามีอา
วัสดุตรงนี้เป็นยางนะฮะเป็นพลาสติกแต่ว่าด้านหลังนี่เป็นยาง
อ๋อ ครับ ก็ข้อเท้าพับ
ไม่ได้งออะไรได้เยอะแต่ว่าตัวปลายเท้าเนี่ย
อา ปลาย ได้ 1ขั้น
สามารถขยับได้หนึ่งขั้น
อืม
คราวนี้ถ้าเป็นท่าบินเนี่ยเราก็ต้อง
อา
อันเนี้ยพับมาข้างหน้าได้ประมาณนึงแต่พับมาข้างหลังเนี่ย
อาๆเยอะ
ได้เยอะพอสมควรเลยที่เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละถ้างั้นถ้าเป็นท่าบินล่ะ เรามีอันนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อา
ท่าบินก็ต้องเป็นอย่างนี้
อา ก็โค้งประมาณนั้นแหละใช่ไหม
แล้วก็เอาแขนไป
งอตัวประมาณนั้น อา
ยกหัวขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นท่าบินแบบ ultraman ปกตินะฮะ
อะฮะ
โอเค
โอ้กำลังสวยเลย
ท่าบินเนี่ยทำได้สวย
อะฮะ
เนี่ยเด้งออกมาแล้วแป๊บนึงนะฮะ
อา ข้อดีของการที่มันมีระบบป้องกันการหัก
ก็เป็นแบบนั่นแหละ เนี่ยก็ คือเราขยับเกินมุมเขาไง
อา
โอเค ด้านข้างนะครับ
อา สวยอยู่สวยอยู
ชวัส
่ อา
นี่เสียง ultraman เก่าอะ
ครับ
ไปพุ่งไปด้านหน้าเป็นไงนี่ เล่นได้เล่นแบบเด็ก <laughs> ก่อนได้ ถือ ultraman บินอะโอเค
อา
ผมว่าเรื่องการขยับเนี่ยผ่านทุกกรณีเลย
อา
ขยับได้ดีมากๆนะครับ
ครับ
ข้อต่อคือดี
อา
ที่สุดอยู่แล้วของ threezero เนี่ย
ครับ
เรียกว่าดีไซน์มาได้ดี
ครับ
ดูรูปร่างก็โอเค
ใช่
นะฮะคราวนี้เดี๋ยวผมฝากคุณแมนไว้ก่อน
อาครับ
พักไว้ก่อนนะเรามาดู option ในกล่องกันดีกว่าครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะฮะ
ครับ
ถ้าเราจะเล่นตัวนี้ในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างหน้ากล่องครับเป็นแบบ Windows ครับคือสามารถเปิดโชว์ของข้างในได้เนาะ
อา ครับ
มาดูข้างในกันครับ
แต่รอบนี้ภาษาอังกฤษหายไปเกือบหมดแล้วนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อน
<chuckles>
ครั้งนี้คือ threezero เนี่ยเป็นบริษัทฮ่องกงใช่ไหมฮะก็เป็นจีนนี่แหละ
อะฮะ อา
ผมไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งการขาย International กับจีนหรือเปล่า
อืม
แต่ กล่องครั้งนี้ที่เราได้มาจากร้านค้าเนี่ยเป็นกล่องภาษาจีนล้วนๆเลยครับ
อะฮะ ครับ
จะมีแค่ คำว่า C Type อ่ะ
อะฮะ
กับ ultramansuit ข้างล่างที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
อา
แต่ชื่อซีรีส์เนี่ยปกติของเก่าผมเอามาให้ดูเทียบกันดูนะ โทษนะครับถ้าเป็นของเก่าที่ผมเอากล่องโซฟี่มาให้ดูนะฮะ
อะฮะ
จะเป็น
ภาษาอังกฤษ
ultraman เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้ second season 2ใช่ไหม
รู้สึกเป็นตัวหนังสือของ Netflix ด้วยนะตัวนั้นที่ใช้ในที
ใช่เพราะว่าอันนี้คือต้นแบบมาจากแอนิเมชันของ Netflix นะครับที่ทำมาในคือลิขสิทธิ์เป็น
อะฮะ
ultraman ใน Netflix นะฮะ
ครับ
ของเก่าเนี่ยในตัวอื่นๆอ่ะ
อา
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อะฮะ
มีตัวนี้แหละที่กลายมาเป็นภาษาจีนล้วนๆมีภาษาอังกฤษอยู่บ้างแต่น้อย
ภาษาจีน อา ใช่
นะฮะ
น้อยแบบผิดปกติ
นะกล่องด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะ
อะฮะ
ก็เลยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามีเวอร์ชั่นขายแบบกล่องที่ต่างจากนี้ไหมนะครับผมแต่ว่าเพราะว่าร้านที่เราสั่งเนี่ยเขาน่าจะนำเข้าจากจีนนั่นแหละนะครับ
อะฮะ ครับ
ถ้าใครได้กล่องต่างจากผม
ช่วยบอกด้วย
ช่วยบอกหน่อยนะฮะ ในกล่องมีอะไรบ้างครับ มีมือมาให้เปลี่ยนนะฮะ
อา
อันนี้คือผมเอาในกล่องเนี่ยเขาเป็นมือกำมาเมื่อกี้ผมจะโชว์ท่ายิงลำแสงผมก็เลยเปลี่ยนมือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชาบินอา เปลี่ยนมือแล้ว อะฮะ
คือมือที่มาให้เนี่ย ที่มากับตัวเนี่ยที่ในกล่องเขาจะเป็นมือกำนะฮะ
อะฮะ
มือกำแบบนี้
อืม
ก็เขาอันนี้มือขยับไม่ได้นะก็เป็นมือเป็นยางตันมาเลย
อา ครับ
นะครับไว้เปลี่ยน สองข้าง ตามนี้ แล้วมีอะไรอีกครับ Option Part ฮะ เป็นมือที่ยิงลำแสงสเปเซียม
อาโอ้ดูใหญ่โตจัง
หนักด้วยและคมด้วยตามสไตล์จีนมากๆเลย
อา อา threezero นี่นา <chuckles> ก็ต้องข่มไว้ก่อน
นึกถึง ultraman เก่าๆที่เรารีวิวไปเลย กำก็เลือด ทะลุแน่นอนนะครับอันนี้อันตรายระวังไว้ฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนให้ดูว่า
ครับว่าจะ
เปลี่ยนอย่างปลอดภัยควรจะทำยังไง <laughs> นะครับ มีชิ้นนี้มาให้นะลำแสงสเปเซียมแล้วก็มีมือมาให้อีก2คู่เป็นมือแบ
ก็ทั้งหมดมีมือ3คู่อา
เป็นมือแบแบบนี้
อะฮะ
ซึ่งมือเขาจะเหมือนไอรอนแมนนะจะมีปุ่มตรงกลางเสียเงินน้ำเงินอย่างนี้มือแบแบบนี้
อา ครับ อา
คู่หนึ่งแล้วก็มีมือที่
ชี้นิ้ว
เป็นมือชี้นิ้วสองมือสองนิ้วเนี่ย
อา
อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็โอเคแหละไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยประมาณแบบพวก
อา
action figure ทั่วไป คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนมือกันดูบ้างนะครับ ข้อดีของการเปลี่ยนมือของ threezero นะครับผมเดี๋ยวให้กล้องดูหน่อยเนาะมันเปลี่ยนง่ายฮะ
อา
มันนิ่มเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็เดือยยาวไม่หักง่าย
เดือยยาวคือเป็นเดือย
อา
พอเป็นเดือยเนี่ยมันไม่ใช่แบบพวกบอลจอยอะไรเงี้ยมันไม่ต้องใช้แรงดึงมากไง
อะฮะ ใช่
เมื่อกี้คือใช้นิดเดียว
ครับหลุดเลย
หลุดเลยอันนี้นะฮะ คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณไปกำตรงนี้เจ็บจอมกำนี้เจ็บพยายามจับตรงนี้ไว้ครับ
อา ตรงนี้เป็นแผงแผงสี
แล้วเสียบ นี่ ใช่เพราะว่ามันเสียบเป็นแกนได้เลยอะไรเนี่ย
อะฮะ อา
คุณใช้แกนเสียบอะผมทำให้ดูอีกทีนะ
ครับ อา
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะไม่ตำมือถ้าคุณไปจับที่มืออะ
อาคุณจะโดน
คุณจะโดนเพราะนั้นเวลาทำเปลี่ยนมือพยายามจับตรงนี้นะฮะ
ครับ
เอาละคราวนี้ด้วยคนนั้น
อาด้วยความหนักของเขา
เท่านั้น ผมอยากรู้มันอยู่ได้ไหม
อา
คอน
อา
ได้อยู่
ได้
แต่
ไม่น่านาน
หนัก หนัก
แต่ไม่น่านานนะเนี่ย <chuckles>
หนัก หนักเลย เมื่อกี้เราทำท่านี้ไว้นะฮะ
อะฮะ
โอเค
เอ๊ะหรือถ้าใช้สองแขนพยุงกันอยู่อาจจะได้นานหน่อย
อันนี้เดี๋ยวเราลองทำท่าให้ดู
ครับ
เอียงหน้าอยู่นะ เพราะว่า
อาเพราะว่ามันถ่วงแสงมันถ่วงน้ำหนักไปข้างหน้า
แสงมันถูกนะเราต้องจัดตัว compose ยืนดีๆครับ
ครับ
จัดขาอย่างนี้ก่อน
ครับ
ฮะคือต้องจัดขาแบบรับน้ำหนักอ่ะ
อะฮะ balance ให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวล้ม <chuckles>
พอได้ไหม อ่ะ
อา
ประมาณนี้ครับถ้าจัดท่าเป็นย่อตัวยิงอ่ะ
ครับ
จริงๆก็คือเป็นท่ายิงแสง ultraman อยู่แล้วนะ
อา
ก็จะแบบ
คือ
พอแบบอยู่ได้แต่ว่าดูแล้วอ่ะไม่น่านาน
ครับ อันนี้เขาไม่มีขาตั้งให้นะใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะถ้าจะเอาแบบตัวขาหรือว่าตัวฐานอ่ะ
อา ครับ
น่าจะต้องไปหาเอง
อืม
เนี่ยค่อนข้าง balance ยาก
อะฮะ
คือได้นะ
อา
อ่ะเนี่ยครับผม
ก็ อา
อยู่ได้แต่ไม่แนะนำเลยเพราะว่าผมว่าสะกิดนิดเดียวจะล้ม
อะ ต้องมีตัวพยุงต้องมีตัวพยุง
ควรจะมีแกนพยุงอะแหละแต่เขาไม่ได้ให้มาในกล่องซึ่งตรงนี้คุณไปสามารถไปหาแกนพยุงของพวก1:6ทั่วไปมาใช้ได้แต่เอาจริงๆนะผมว่าด้วยความที่แสงมันหนักขนาดนี้เห็นไหม
ครับ อะฮะ ครับ อา
อันนี้พอถ่ายแล้วมันแสงมันพุ่งลงแล้ว
อะฮะ
คือมือไม่สามารถขึ้นได้อะเพราะมันหนักเกิน
ใช่ ตั้งให้ตรงยาก
คือให้เอามาเปลี่ยนเล่นถ่ายรูปเล่นแค่นั้นแหละ
อะฮะ
ไม่เหมาะกับ
การใส่ไว้นานๆอะฮะ
การ แบบโชว์ด้วยท่านี้ เลยนะฮะเพราะว่าเอฟเฟกต์หนักเกินไป
ครับ
แต่ถามว่ายืนถ้าทำท่าได้ไหมได้
อา
แล้วเอฟเฟกต์มันสวยนะแต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้ตลอดครับ
อะฮะ ครับ
ลองมาถอดเล่นดู
อา
ใช้ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เชิญกลับ ไปเป็นแบบเก่าด้วยครับ
ท่าอื่นที่มันสบายกว่านี้
สบายอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาอยู่ ท่าประจำของเขาดีกว่าครับ
ครับ
เอามาท่าที่แบบกำมือสวยๆ
อา
พอละ
<chuckles>
ท่ายืนตรงครับ
เท่
โพสสวยๆเท่ๆเดี๋ยวมาดูซิว่า เรายืนตรงเป็นยังไงนะฮะ
ๆอา ตัวนี้นี่ดีไซน์ใหม่หมดทั้งตัวเลยนะครับเนี่ยรู้สึกเออ
ใช่ครับ
ดูไม่คุ้นตา
เป็น ultramansuit อะที่พอดีไซน์ใหม่แล้วหนึ่งตาโตขึ้นใช่ไหมครับ
อะฮะ
ตาโตขึ้นแล้วก็ เหมือนมันมีความเป็น ultraman แบบใน ของจริงอะ
อาใน Live Action
ultraman ใน live action
อะฮะ
ที่เราเคยรู้จักกันคือจะเหมือน ultraman
Type S
Type C
อา
เขาถึงชื่อ C Type ไง
อะฮะ
Type C ก็คือหน้าที่ชุดที่ว่าเป็นร่างสมบูรณ์ที่สุดของ ultraman และชุดที่สวยที่สุดนะครับ
อา คือ Type C เป็นมาตรฐานปัจจุบันที่ใช้อยู่อะนะครับ
ครับผม แต่พอมานี้พอเป็นท่ายืนตรงสบายเลย
อา
สวยเลยนี่
หล่อแล้ว
หล่อแล้วครับผม สวยเรียบร้อยก็ผมว่า detail ชุดดูดี
ครับ
คือการลงสีอะไรดูดีหมดเลยมีกลัวเรื่องเดียวแล้วว่าสีแดงมักจะซีดได้เมื่อเวลาผ่านไป
อะฮะ อื ม
ยิ่งมันโดนแสงมากเท่าไหร่ครับไม่ว่าเป็นแสงอาทิตย์หรือแสงฟลูออเรสเซนต์นะฮะหรือแม้แต่
อะฮะ อะฮะ
LED อะครับ
อืม
ที่ใช้กันอยู่อะมันก็มีผลนะ
แสดงว่า
เพียงแต่ว่ามันจะช้าหรือจะเร็วอะเพราะว่าแสงยังไงก็มันก็มีอุณหภูมิออกมาครับ LED ต่อให้คุณบอกว่ามันไม่ร้อนอะ
อะฮะ อ๋อครับ อะฮะ
มันก็จะมี ความไอร้อนน่ะที่จะทำให้สีที่เป็น
อามันออกมา
metallic เนี่ยส่วนใหญ่มันจะระเหย มันจะ fade เงี้ยสีมันจะ
อืม ครับ
fade ลงไปตาม
อะฮะ
อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะฮะ
ครับ เอ๊ะตัวนี้มีไฟกี่จุดครับ
มี2จุดครับผมมีที่ส่วนหัวกับส่วนหน้าอก
ครับ อา ก็คือตรงตา
ตรงตา
กับตรงปุ่ม Common Color ไอ้
กับ Color Timer นะฮะ
Color Timer อะฮะ
ซึ่งตรงนี้ที่ผมมองว่าเป็นปัญหาเห็นไหมว่าไฟดับไปแล้ว
ครับ อืม
นะฮะ ตรงเนี้ย ไฟเนี่ยเขา
อา
มาใส่ที่ตรงนี้นะฮะเนี่ยถอดหัวง่ายๆอย่างนี้เลยนะแต่ว่า
อยู่บนหัวนะครับ อา
จุดที่จะเปิดไฟอะครับคือตรงนี้ฮะปุ่มนี้เห็นไหมเนี่ยเปิดแล้วไฟกระพริบกระพริบ
อยู่หลังหัว อะฮะ
มันกระพริบแต่มันไม่ติดตลอดเนี่ยติดละเห็นไหม
อืม
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นปัญหาที่การดีไซน์หรืออะไรตอนนี้ไม่ติดแล้วเห็นไหมฮะ
อะฮะ อะฮะ
แต่กดแล้วติดนะ
อา
คืออย่างเงี้ยสวิตช์ตัวเนี้ย เขาบอกว่า มันใช้เวลาสวมหน้ากากเข้าไปอ่ะ
ครับ
มันจะใช้ส่วนนี้ฮะ เป็นส่วนกดสวิตช์
อา
แต่ว่า
มีปุ่มกดสวิตช์ให้
เบื้องต้นอ่ะพอมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็
อา
กด มันก็ไม่ติดอ่ะเนี่ยมันจะโดน
มันก็ไม่โดนอะ อาติดบ้างไม่โดนบ้างอา
บ้างไม่โดนบ้าง คือหนึ่งคือเรื่องติดติดไม่ติดด้วยสอง ผมว่าปัญหาอยู่ที่รังถ่าน
อืมครับ
ถ้าลองเปิดดูฮะคุณจะเห็นว่ารังถ่านมันพอใส่ถ่านเข้าไปแล้วอ่ะมันค่อนข้างหลวม
อืม
คราวนี้ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าปัญหามันอยู่ที่รังถ่านหรือปัญหาอยู่ที่ถ่านที่ผมซื้อ
อะฮะ
ถ่านที่ผมซื้อเนี่ย ตรงกับรุ่นที่เขาบอก
อะฮะในคู่มือที่เขาบอกอะฮะ
ที่ต้องการให้ใช้ในคู่มือแต่ถ่านจะมีความบางเกินไปพอเวลาใส่ลงรังถ่านแล้วอ่ะมันหลวมฮะ
อาเสียงั้น
พอมันหลวมแล้วมันก็เลยเหมือนกับ
มันจะหลุด
มันจะหลุดจากเวลาขยับมันจะไม่อาจจะไม่แบบเตะขั้วเต็มที่ไง
จาก ขั้ว อะฮะ อะฮะ
ผมบอกว่าโซฟี่นี่ก็เหมือนกันฮะนี่ผมก็ใส่ถ่านมาแล้วแต่ไม่ติดเลย
อืม อา
นะครับ ตรงนี้ใส่ที่หัวเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะส่วนเขาเป็นอย่างนี้ฮะ
อา
แต่จริงๆต้อง ปุ๊บผ่านต้องไฟต้องติดใช่ไหม
อะฮะ
นี่ไม่ติดเหมือนกันครับตรงนี้ผมใส่ถ่านไปแล้วเรียบร้อยนะข้างหลังนะ
อืม อะฮะ
ผมกดเขาว่าเนี่ยวิธีกด color timer ให้ติดเนี่ย
อะฮะ
อ่ะนี่ติดติดไหม ไม่แน่ใจ
ไม่
ไม่ค่อยเห็นไม่ติด
ไม่ค่อยเห็นนะ
ถ้าติดน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะฮะ
ครับ
คือเนี่ย ผมว่าปัญหาไม่รู้ว่าอยู่ที่การดีไซน์
อา
ของ หลังถ่านหรืออยู่ที่ฐานที่ผมซื้อมา
ครับ แต่ว่าเราก็ใช้ตามสเปกที่เขาบอก
ตามสเปคที่เขาบอกนะครับ
อา
ก็เลยเดี๋ยวต้องลองถามเพื่อนๆดูว่าใครมีพวก ultramansuit อยู่อะ
อะฮะ
คุณเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่านี่ผมว่าเป็นปัญหาทุกตัวเลย
ครับ อืม
เพราะตอนแรกผมคิดว่าเป็นปัญหาเฉพาะตัวนี้พอมาใช้กับโซฟี่ก็เป็นเหมือนกันตัวนี้จริงๆตรงนี้ผมก็ใส่ถ่านไปแล้วนะฮะ
ครับ อะฮะ อะฮะ
ถ่านใส่เข้าไปด้านหลังคน color timer เนี่ย
ก็คือมีจุดใส่ถ่าน2จุด
ใช่กดแล้วจริงๆแสงไฟต้องติดแต่นี่กดแล้วก็ไม่ติด
อา ครับ
เลยไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนผมว่าสายไม่ขาด
อืม อา
แต่ปัญหาจะอยู่ที่
ที่ตัวกลาง
ระบบสวิตช์หรือระบบรางถ่านอันนี้ไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือผมคิดว่าเป็นจุดด้อยของซีรีส์นี้เลยสำหรับคนที่ต้องการแสงสว่าง
อะฮะ อะฮะ ครับ อะฮะ
ที่ออกมาจากสเปคที่เขามีมาให้ในกล่อง
อา
แต่สำหรับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเปิดไฟไง
อา
ไม่ได้คิดว่าแบบเป็นแบบ defect อะไรมาก
อะฮะ
เอาละวันนี้ทำไมต้องเอา ultraman อื่นๆมาเทียบด้วย
อะฮะ
เพราะนี่ ultraman ร่างนี้คือร่างแรกที่ออกมาใช่ไหมครับผมนี่คืออัปเดตล่าสุดคือ
ครับ
C Type
อางั้นไล่อย่างงี้ก็ได้อา
อะไรอย่างนี้
อา
ผมให้ดูงี้ก่อน คือตอนแรกผมคิดแล้วก็คิดว่า โซฟี่
อา
นี่คือโซฟี่ตัวนะโซฟี่เนี่ยคือพ่อพระเอก
ใช่
ก็คือ
ฮายาตะ
ฮายาตะชินนี่แหละก็คือ ultraman คนแรก
อะฮะ
ultraman คนแรกนี่แหละ
ครับ
มาใส่เกราะเป็นโซฟี่
อา
ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะอัปเดตจาก ultraman ตัวนี้มาเป็นโซฟี่ด้วยการเปลี่ยนแค่ชิ้นหน้าอก
อา
เปลี่ยนหัวอะไรนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แต่กลายเป็นว่า threezero ทำชุดนี้ฮะ แม้ดีไซน์จะคล้ายๆกันน่ะ
อะฮะ
ของ2ตัวนี้ แต่ detail ในของเล่นต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ
อืม
คุณดูดีๆตรงหน้าอกตรงอะไรเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมจะมีส่วนที่ซ้ำเนี่ย
อะฮะ ใช่ ครับ
เป็นแค่ส่วนขาเหมือนกัน
อา
ส่วนขาเนี่ยเหมือนกันเปี๊ยบเลยเพียงแค่ว่าสีต่างกัน
อาเปลี่ยนลาย
เปลี่ยนลายทาลายต่างกัน
ทาลาย ทาลายต่างกันอา
นะฮะ เพราะฉะนั้นใครอยากเล่นโซฟี่แล้วรู้สึกมันซ้ำกับ ultraman หนึ่งไม่ซ้ำนะฮะเห็นไหมหัวหลงหัวไหล่ตรง
ครับ
การวางแบบแผงตรงหน้าอก
อา
หรืออะไรแบบเนี้ย
ไม่เหมือนกันเลย
แม้แต่หลังนะฮะ
อะฮะ
แผ่นหลังเขาอย่างเงี้ย
อา
ดูคล้ายนะจริงๆดูคล้ายกันแต่
อา
ทำใหม่ครับเป็นคนละชิ้นส่วนเลย
อา ครับเพราะในเรื่องนี้คือชุด Toffee อะมาทีหลังเป็นชุดอัปเกรดมาอีกทีหนึ่งอา
ใช่ ซึ่งดูแล้วเหมือนกับจริงๆอ่ะ ถ้าดูดีไซน์มันดูคล้ายกันมากเลยนะ
อาใช่ๆ
มันสามารถออก ultramansuit ตัวแรกที่เป็นอัปเดต ให้เป็นวัสดุแบบโซฟี่ก็ยังได้เลย
อา
นะฮะ แต่ผมคิดว่าคงไม่ทำแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ คราวนี้มาเทียบกันระหว่าง detail ของ
ครับ
ตัว ultramansuit type แรก
อะฮะ
นะครับกับ C Type
อะฮะ
เปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ใช่ดูเพรียวลง
ดูเพรียวขึ้นดูเป็นมนุษย์มากขึ้นมากกว่าเครื่องจักรตัวนี้เรารู้สึกเลยว่าเป็นไอออนแมนในร่าง ultraman แต่
อา อา ใช่
ultramansuit C Type เนี่ย
อะฮะ
มันมีความเป็น เครื่องจักรดูเป็นเครื่องจักรน้อยลงอะ
อะฮะ
ดูเป็นเหมือนเป็นมนุษย์รูปร่างดูรูปทรงเป็นมนุษย์มากขึ้น
อา ใช่
นะฮะดูเรียบง่ายขึ้น
ใช่
อย่างที่บอกว่าเราก็รู้ว่าเขาน่าจะเอาต้นแบบเนี่ยเพราะลายลำตัวเห็นไหมลายที่เขาทำมันตัว
อะฮะ
ultramansuit ตัวนี้เหมือน ultraman 1 Type C เลย
ครับ
นะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าอยากจะเก็บ ให้มันครบเซตอะผมว่าของ
อะฮะ
threezero เนี่ยราคาที่เคยคุยกันว่าคือ 4,000 กว่าบาทนะฮะแต่ตัวเนี้ยราคามันก็
อืม
up ตามราคาตามนั้นแล้วล่ะตามเวลาเพราะว่า
ครับ
ก็ผ่านไปเป็น 4-5 ปีแล้วนะตั้งแต่ตัวแรกออกมาเนี่ย
โอ้4-5ปีแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เนี่ยเพราะเรารีวิวกันแรกๆเนี่ยก็คือช่องเราก็
โอ้โฮ
4 ปีเข้าไปแล้วใช่ไหม
อา
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเอา ultraman เอสมาด้วยไม่ใช่ตัวแรกก็ผมว่าประมาณแบบเกิน
อา
4 ปีแล้วกับตัวแรกเพราะฉะนั้น1ราคามันก็ขึ้นตามค่าเงินอยู่ละ
อืมครับ อะฮะ
แต่มันไม่ได้สูงมากครับ
ครับ
มันก็ขึ้นมาประมาณแบบหลักอาจจะ800 900 ถึง
อา
1,000 แบบเนี้ย
อาไม่สูงมาก
ไม่ได้สูงไปแบบเกินที่จะเกินกำลังที่จะเล่นไหวไม่ถึง 50% แบบเนี้ย
อะฮะไม่ถึง 50% ขึ้นไม่ถึง 50% อา
ก็ ultraman C Type ตัวเนี้ยผมได้ประมาณ
ครับ
5,000 นิดๆ
อืม
ก็ถือว่าโอเคถ้าเทียบกับของเก่ามัน 4,000 กว่า
อะฮะใช่
มันก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ราคาที่เปอร์เซ็นต์ตามเวลาที่ขึ้นไปนะครับแล้วสำคัญก็คือดูขนาดของมันความเต็มไม้เต็มมือแล้วก็จุดขยับที่เรารีวิวไปเมื่อกี้
ครับ อา ครับ
โอเคเลยนะ
ใช่
มันน่าเล่น
อา
จะมีแค่ปัญหาเดียวที่เราคุยกันคือตอนนี้ว่าเรื่องไฟเนี่ย
อาเรื่องของไฟ อะฮะ
ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับอย่างนี้ต้องถามเพื่อนๆด้วยสำหรับคนที่มีอยู่นะฮะถ้าถามว่าคุ้มไหมกับการเล่น
อา
ultraman ชุดนี้ผมว่าตอนนี้มันใกล้จะจบซีรีส์ละ
อา
ถ้าคุณเก็บเฉพาะ ultraman นะครับ
ครับ
ไม่เก็บพวกดาด้าที่เป็นสัตว์ประหลาดที่มันออกมาเคียงข้างด้วยอย่างเงี้ยตอนนี้ชุดนี้เหลือ
อา
ultraman แจ็คอีกตัวเดียวนะ
อ้าวเหรอ
ซึ่งออกเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่า ultraman แจ็คในเรื่องนี้จะใหญ่เป็นพิเศษเลย
อ๋อ <laughs> ก็
ใหญ่บิ๊กบึ้มเลย
โอ้โฮ
เหมือนฮักบัสเตอร์ของไอรอนแมนแบบนั้นอ่ะ
ของ Iron Man
ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วแล้วก็จริงๆถ้าคุณไล่เก็บมาเรื่อยๆราคามันไม่ได้สูงมากไงมันค่อยๆแบบค่อยๆไต่ระดับไป
ครับ ครับ อา
มันก็พอไหวแต่ถ้าคุณมาเก็บตอนนี้
อา
อาจจะราคาสูงไปแต่ถ้า
รู้สึกว่าราคามันสูงไป อา แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพที่เขามีอา
คุณภาพแล้วมันก็ได้นะครับแต่ก็นี่เอามาให้ดูอีกตัวหนึ่งเพราะว่านี่คือคู่พระนางของ
อา ครับ
เรื่องนี้ฮะ ถ้าสมมติ ultraman 6 คน
อา
นะเรารู้สึกว่าแบบ
หนักไป
ดูหนักเกินไปเรามีตัวผ่อนเบามาให้ เป็น ultraman มาริของเราฮะ
อะฮะ
ส่งแบบเจ้าแม่อุลตร้ามาเลยซึ่งผมให้ดูว่า เอ้ย threezero ก็ทำหุ่น รูปร่างผู้หญิงก็สวยนะ
ใช่เพราะคือพอมันไซซ์ใหญ่เนี่ยเวลาทำทรงมันจะง่ายง่ายกว่าไซซ์เล็ก
นะฮะแต่ตัวเนี้ย
และแข็งแรงด้วย
ไม่ได้เอามาเทียบให้ดูนะครับ
อา
ว่าเขาก็ทำออกมาอันนี้เหมือนเป็นตัวที่7สำหรับคนที่อยากจะเก็บให้มีอารมณ์ที่แตกต่างหรือใส่เข้าไปแต่2ตัวนี้ที่เหมือนกันก็คือเขาทำตาโต
อะฮะ อะฮะ อา
นะก็จะมีอารมณ์แปลกแตกต่างจาก ultraman ชุดอื่นๆที่เป็นตาเหมือนเรียกว่าตากันดั้มก็แล้วกันตาเหมือนกันดั้ม
ตาจะเล็กๆอา <chuckles>
นะฮะ ถ้าชอบอุลตร้าแมนชุดนี้ครับผมว่าตอนนี้ยังหาได้เพราะเนี่ยของเพิ่งออก
ครับ อะฮะ
นะครับ
อันนี้มารินี่ออกมา
ลอง มาได้ออกมาสักพักแล้วจนกระทั่งเนี่ยตัวนี้ผมได้เซลล์มาด้วย
อา
เซลล์มาประมาณ 4,000 ต้นๆเลยอะ
ครับ
ไม่ได้แพงนะฮะ ลองหาดูครับเดี๋ยวเราปักตะกร้าไว้ให้ในคลิปของเราเนี้ยนะครับลองกดไปดูว่าแต่ละร้านมีราคาเท่าไหร่อะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฮะ
ครับ ครับ อะฮะ ครับ
ลองคอมเมนต์มาว่า
ครับ
อยากจะให้เราหาอะไรมารีวิวให้คุณชมอีกครับ
ครับ
ของ threezero มีอะไรน่าสนใจอีก
อา
สโคปด็อกตัวต่อไปได้ข่าวว่าจะออกตัวสีชมพูฟรีไปแล้ว
เดี๋ยวๆอันนั้น Scope Dog นี่คุณซื้อหรือคนอีกคนซื้อ
ซื้อทุกคนเลยตอนนี้
<laughs>
สไตร์ด็อกจะมาแล้วอะไรอย่างนี้
อานั่นอีกอา
เป็นยังไงนะหรือพวกแพทเลเบอร์ดีไหมอยากดูไหมอะไรเงี้ยยังไงบอกเรามานะครับพวกซีรีส์โรบโดฮะ
อา อา ครับ
เพราะเราก็เล่นอยู่หลายตัวเหมือนกันนะหรือถ้าไม่มีไปหยิบยืมมาได้เดี๋ยวจะว่ากัน
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราทุกช่องทางนะครับ Facebook ครับผม TikTok ฮะจะเป็นคลิปที่ต่างๆกันครับ
ครับ อะฮะ ใช่
อันไหนดูสั้นๆง่ายๆอาจจะไปดูที่ TikTok ก็ได้
ครับ
นะครับ และแน่นอนฮะถ้าอยากให้เราสองคนหรือเราตั้งทีมไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรครับ
ครับ
ติดต่อทาง contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์และเมลที่ขึ้นให้ครับผม
ครับผม ครับยินดีร่วมงานทุกคนครับ
ครับและอย่าลืมว่าเรามีช็อปใน Shopee ด้วยครับ powerupmag ครับเดี๋ยวขึ้น
อะฮะ
QR code ไว้ให้เพื่อมีของที่คุณอยากได้สนับสนุนพวกเราครับเราจะได้มาพบกับคุณยาวๆนานๆนะคร
ครับ ครั
บั
บ
วันนี้เราเอามาให้ดูแค่นี้ครับผมครั้งหน้าจะมีอะไรน่าสนใจไหมชมกันอีก
ครับ ค่ะ
อย่าลืมติดตามเราใน2สายสายของเล่นทางช่อง PowerUp Channel นะครับวันนี้เราสองคนขอลาไปแล้วสวัสดีครั
ครับผม สวัสดีครับ
บ แต่สวยตัวนี้ผมชอบตรงแบบ
เออ
ไอ้กล้ามเนื้อท้องอะ
อะฮะเออใช่แต่ตรงนี้สวยมากเลย เวลา งอแล้วมันสวยเออก้มดีจัง
เวลามันก้ม สวย ก้มได้เยอะนะ
เยอะๆโอ้
เยอะเลย